สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมมีสิ่งที่อยากจะแนะนำหลาย ๆ คนนะครับที่ยังไม่รู้นะ ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปดูในกระเป๋านะครับ มันจะมีของอยู่ชิ้นหนึ่งไว้ทุกคนเวลาเรากดใช้แล้วเนี่ยที่เป็นรูปถุงแล้วก็เป็นรูปไข่หรือรูปโบลิ่งตรงนี้นะครับพอเรากดใช้เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปผจญภัย แต่ทีนี้นะครับผมเนี่ยไม่มีสัตว์เลี้ยงที่จะสามารถส่งไปได้ และทีนี้ทำยังไงล่ะ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปหาสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนเมื่อกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเราจะหาสัตว์เลี้ยงได้อย่างไรบ้างนะครับอ่ะกดยังกดแล้วนะ โอเคขอบคุณครับ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม ROM Classic Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น Delta Force เนี่ยครับราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ LINE @TopUpGamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะจับสัตว์เลี้ยงได้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นน่ะมันสามารถจับได้ไหมแล้วมันคือตัวอะไรนะครับอย่างผมนะครับจับตัวที่เป็น Orc Warrior ตรงนี้เนี่ยผมก็สามารถจับได้นะครับโดยที่เราเนี่ยเข้าไปที่กระเป๋านะทุกคนหลังจากนั้นนะครับมาเลือกที่กระเป๋าตรงนี้ที่เป็นรูปตัว Z หรือว่าเซนนีตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับข้างบนตรงนี้เป็นเซนนีแล้วก็เป็นเหรียญแล้วก็เป็นเฟืองนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจในส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปที่ร้านตรงนี้เลย จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับเข้าไปที่ตัว colorful ตรงนี้แล้วก็กดใช้มันซะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอาหารนะครับเอาไว้จับสัตว์เลี้ยงนะ ก็เลือกดูเลยนะว่าเราเนี่ยอยากจะจับตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโบริงนะครับโบริงเนี่ยมันก็จะใช้ตัว Green Apple นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถจับโบริงได้ แล้วก็ในส่วนตัว Lunatic เนี่ยก็จะใช้ตัวที่เป็นแครอทกล้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวโยโย่ที่เป็นลิงนะครับแล้วก็กระดูกเนี่ยจะเป็นพวก Desert Wolf Baby นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปจับให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีอีกมากมายนะครับก็ลองไปเลือกสรรกันดูตามที่เพื่อนๆต้องการจะไปจับสัตว์นะครับและในตอนนี้นะครับผมอยากจะจับเป็น Orc Warrior นะครับผมก็ต้องมาเลือกในส่วนที่เป็นรูปปั้นตรงนี้นะครับ Monster Proof นะครับก็คือตรงนี้เลยเป็นสิ่งที่ Orc Warrior เนี่ยชอบมากที่สุดนะครับผมก็จะซื้อมาเลยนะสัก 4-5 อันหรือ 6 อันเนี่ยครับก็ซื้อมาเลยแบบนี้อ่ะพอเราซื้อมาแล้วนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปดูในกระเป๋านะในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับที่เป็นรูปแบบนี้เรานะครับนำมาใส่ไว้ในช่องนี้เลยก็ได้ลากมากดคลิกซ้ายครั้งหนึ่งทีแล้วก็ลากมันลงมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ในส่วนของตรงนี้อ่ะพอใส่แล้วนะครับมันจะขึ้นมาในช่องนี้ใช่ไหมพอเรามาใส่แล้วนะครับในส่วนต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือให้เราเนี่ยคลิกที่ตัว Warrior แบบนี้นะครับคลิกให้มันขึ้นชื่อแบบนี้แล้วเรากดตรงนี้ครับกดหนึ่งที่มันก็จะมีให้เรานะครับจับกับมอบเราก็กดมอบไปเเรื่อยๆนะครับให้สังเกตหัวใจนะทุกคนหัวใจเนี่ยมันจะเป็นหัวใจสีแดงๆขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะล้มเหลวนะครับแต่ว่าให้เรากดเข้าไปเรื่อยๆจนสีของหัวใจมันเปลี่ยนไปนะครับแล้วลองกดจับดูแบบนี้ปุ๊บแล้วก็มาปั่นตรงนี้นะครับปุ๊บเรียบร้อยครับเท่านี้เองนะทุกคนก็สามารถจับ Warrior ได้แล้วนะครับใส่กระเป๋าหรือจะฟักไข่ก็ได้แต่ผมจะกดใส่กระเป๋าไปก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับกดรับในหน้าหัวข้อการผจญภัยนะครับเราก็จะได้หอยเชลล์เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับทีนี้เราก็จะสามารถนำไปซื้ออาหารที่จะไว้จับสัตว์ได้ประมาณนี้แล้วก็ลองกลับเข้าไปดูในถุงเมื่อกี้นะครับว่าเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นหรือยังเข้ามาแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็มี Orc Warrior เป็นของตัวเองแล้วนะทุกคนตรงนี้เราก็ส่งการผจญภัยได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็รอนะประมาณ10นาทีนะครับ10นาทีเนี่ยมันก็จะผจญภัยเสร็จแล้วล่ะนะเราก็สามารถส่งได้เรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับผมก็จะแนะนำนะตัวไหนเนี่ยเหมาะกับอาชีพพ่อค้าบ้างนะครับอาชีพพ่อค้าเนี่ยนะครับเราจะใช้ตัวที่เป็นตัว Desert Wolf นะครับไอตัว Desert Wolf ตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายระยะประชิดเนี่ย500 damage กับศัตรูที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ที่จะเพิ่มให้กับตัวเราเนี่ยก็คือตรงนี้ครับเพิ่ม Ignore Def นะครับบวกอีก 5% เลยนะแล้วก็เพิ่ม HP Recovery Speed นะครับเพิ่มอีก 10% เลยก็จะถือว่าเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผม เห็นเขาใช้กันเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ Orc Warrior นะครับในส่วนของ Orc Warrior เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะก็คือเอาไปใช้ในการ provoke นะครับการ provoke เนี่ยเวลาเราลงดันหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย monster เนี่ยมันจะเข้ามาตีเราใช่ไหม Orc Warrior เนี่ยจะเป็นตัวที่เข้าไป provoke แล้วก็รับ damage แทนเรานะครับส่วน skill ที่เขาจะเพิ่มให้เราเนี่ยก็คือเพิ่มตรงนี้ครับฟื้นฟู HP ขึ้นมาอีก 10% แล้วก็ลดระยะเวลานะครับที่จะใช้ในการผจญภัยเนี่ยอีก 10% เหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มตรงนี้ครับ Attack Speed เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยแต่ส่วนใหญ่นะผมจะเห็นพวกพระสายเวทเนี่ยใช้ตัวนี้กันครับไอริสนะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเลยก็คือลดระยะเวลา cast time นะครับก็คือไล่ไวขึ้นแล้วก็เพิ่ม healing bonus นะครับก็ heal แรงขึ้นนะครับสำหรับ2 skill นี้เนี่ยก็ถือว่าตัวพระเนี่ยเหมาะมากๆนะลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเขาจับกันเลยนะตัวนี้ครับเหมาะสำหรับสาย ATK เลยมันจะเพิ่ม ATK 40 จุดเลยนะครับให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของแล้วก็เพิ่มค่าฟรีอีก10 จุดนะครับหรือว่าค่าหลบหลีกนะให้สัตว์เลี้ยงและเจ้าของเหมือนกัน เป็นไงดีปะซึ่งมันเป็น monster ระดับ1ดาวเนี่ยเราสามารถจับได้หมดตัวอยู่แล้วนะครับใน1ดาวเนี่ยจะจับง่ายแล้วก็ค่อยเอาไปอัพดาวนะครับเป็นตัวที่2เนี่ยคือการประสานนะครับเราจะต้องไปจับตัวโปริงนะครับแล้วก็ตัว Lunatic เนี่ยนะแล้วก็ให้เป็นเลเวล10นะครับมันก็จะสามารถอัปเกรดได้นะครับเป็นตัวเงือกแบบนี้นะ ก็คือเราอยากได้ตัวไหนเนี่ยเราก็ลองกดเข้าไปดูครับแล้วก็กดประสานดูตัวไหนเนี่ยที่มันสามารถรวมกันได้นะครับมันก็จะกลายมาเป็นตัวที่เราต้องการนะครับแต่ว่าเป็น2ดาวนั่นเองนะทุกคนอ่ะลองเลือกดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันโอเคบ้างสำหรับตัวที่ผมจะใช้นะครับผมก็อยากจะได้เป็นตัว Desert Wolf นะทุกคนตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม Ignore Def ให้กับตัวผมนั่นเองผมก็เลยอยากจะได้นะเดี๋ยวผมจะต้องไปจับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่ะผมเมื่อกี้ผมจับออกมาได้ใช่ไหมเนี่ยผมเอาออกมาต่อสู้แล้วนะครับและส่วนตัวไอริสเนี่ยผมก็ส่งไปผจญภัยนั่นเองทุกคนเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองครับจับไม่ยากสมุดคู่มือ เราก็มารับตรงนี้นะครับนี่เราจะได้ Max HP อีก 20 นะครับถาวรเลยในแต่ละตัวเนี่ยก็จะได้เหมือนกันหมดนะครับเป็นโบนัสของเรานะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยเราก็จะได้ Max HP 80 บ้างแหละหรือว่าจะเป็น EXP 100 หรือว่าในหลายๆอย่างครับมันเพิ่มได้เยอะมากๆเก็บสมุดให้ครบเนี่ยสำคัญมากๆนะครับทุกคนพยายามทำให้ได้ให้ครบนะเวลาที่เซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยทำสมุดให้ครบเลยจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะมากโอเคทุกคนเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราหาเจ้าตัว Desert Wolf พอเราเจอ Desert Wolf แล้วนะครับเราก็เอากระดูกมาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมแบบนี้นะแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปกดมอบให้นะครับ ดูหัวใจนะหัวใจนี้เป็นสีแดงอยู่นะครับ ก็ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิม กดมอบเข้าไปอีกทีนึง หมดแล้วนะครับเราลองกดจับดูว่าได้ไหม ปึ๊บ ทีนี้แหละครับรุ้นล้มเหลว1ครั้งนี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้ประมาณ 3-4 อันอะแดงอยู่แดง เป็นสีนี้แล้วครับเราก็กดจับได้เลยเรียบร้อยครับผม เราได้ตัว Desert Wolf มาแล้วใส่กระเป๋าไว้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการจับสัตว์เลี้ยงมาใช้ประโยชน์นะหรือว่าจะไปอัพสมุดก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอบอกก่อนนะว่าการอัพสมุดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับไม่ทำไม่ได้นะสำหรับเกมนี้นะครับแนะนำเลยให้ทำให้ครบนะครับอ่ะก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นคลิปเกมอะไรนั้นก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับทุกคนขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบายนะครับ